สวัสดีครับพบกับผมคุณชายในช่อง
ปิดปิดก่อนปิดก่อน
KCRL Racing นะครับ ในคลิปนี้นะฮะเราก็การมาอยู่กันต่อกับเกม จี ที เอ ห้า นะฮะผมแบบออนไลน์ปกตินะครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันกับคนใหม่นะฮะผมคนเดิมนะฮะผมคนเดิมนี่ก็คือพี่เบสเบสซ่าห้าร้อยนะฮะคนใหม่เนี่ยฮะก็จะเป็นเอ่อพี่เรดเล็กเท็กซัสนะครับเรดเท็กซัสนะครับผม
ครับ
นะแล้วก็
ครับ
คุณเจมส์คณวัฒน์รีมิกนะครับ นะ
ครับวันนี้เราจะมาทำ
ทีนี้
Final Act ที่สองกัน ดูซิว่าจะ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 รอดหรือจะร่วงกันแน่ป่ะงั้นเราเราลุยเลยแล้วกันเราไม่ต้องทำอะไรรีรอ
เอาละครับ
อ่ะปรับเป็น player on net แล้วนะ
อ่าฮะ
โอเค
ก็ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแต่ละไฮที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะเรียกว่าเล่นไม่ค่อยเป็นก็ได้นะครับแต่ว่าวันหลังๆมานี่ผมก็ฝึกเล่นนะครับเพื่อความเคยชินให้มันแบบว่าเล่นจนคล่องนะครับผม
แน่นะ
แน่สิ
แน่นะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคัดเงินกันก่อนขั้นต่ำคือ
เอาละฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะพี่เลสแบ่งกันไปเลย
แอร์เป็นแอร์แอร์ support นะ
เออว่ะเออ
ready ตรงไหนวะ
เอ้ยเอ้ยพี่เลส
อ๋อ
ต้องต้องเอา
อืม
แนะนำแนะนำอยู่
ผมตั้งเป็นต้องเป็น submarine team
น่าแนะนำ
เลือก คุณชายเป็น submarine
พี่เลสผมต้องปรับเป็น submarine team เออ
air support
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอให้มันโชว์คำแนะนำอะไรก่อน
submarine submarine มันไม่ขึ้นแล้ว
มันไม่โชว์แล้วมันไม่ขึ้นแล้ว
ของของผมขึ้นอยู่แต่ของพวก ทุกคนไม่น่าขึ้นหรอก
มันมือใหม่ไง
อืมมือใหม่มือใหม่
อ่าเบสเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอา
อ่ะโอเคหายแล้ว
ไม่แล้วชายไม่ถามชายชายไม่เอาไหมนะ
เอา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 
แป๊บนึงนะมันต้องสามสิบห้า
ไม่งั้นอ่ะ
เดี๋ยวกันนะ
เอาเอาเลยเนาะกด ready เลยเนาะ
เออกด ready รอไปเลยเดี๋ยวให้พี่เลส set up อะไรเสร็จก็ อันนี้เลยทีเดียว
อ๋อ อ่ะกว่าสิบห้า อ่ะเข้ากัน
<laughs> เท่าไงเจมเลย
ครับ
เอาเอาว่าพี่เบสเงินเยอะแล้ว เอาละครับ
ไม่มัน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 ลดไม่ได้ไงควรได้แค่นั้นอ่ะ
เอารถเอาละครับ
รอบนี้เราเอารถอะไรก็ได้ขับรถอะไรก็ได้ อ่าใครเข้ามาเดี๋ยวขอสงบนิดนึงนะครับ
ครับพี่
อ่าเจมมาครับ
โอเคเจมาละ
อืม
โอเคเจมก็โอเคเรามาอัดตอนนี้อัดเกมแล้ว
อ่ะวัด
เอา
ระหว่างรอเดี๋ยวขอเลือกรถก่อน
เข้ามาแล้วก็ออก
มันเลือกรถมาได้
มันเลือกได้เอ๊ะ
เออเลือก เลือกได้เลือกได้เลือกได้แล้วแต่เราจะเลือก
เออมันเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก ก็ก็เชียร์แหละพี่ทำไมกูเลือกไม่ได้ล่ะ
เอาแล้วทำไมของพี่เลือกได้ก็ไปกด ready แล้วมั้ง
อืม
อ๋อเราเป็น air support คือเราจะขับตั้งแต่นี่เลยมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะใช่ปะ
ไม่ air support คือเราขับรถไปไปที่ไปที่อเวนเจอร์
ไม่
เราต้องขับรถอยู่ดี
คือ ไม่มันเลือกมันเลือกรถไม่ได้
อ๋อเลือกรถไม่ได้
แม่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ air support อ่ะน่าน่ามันต้องเป็นเหมือนกันแหละ submarine ก็ไอรถคันนั้นก็อยู่ที่เดียวกัน
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วปืน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนประจำตัว
ใครเลือกอาร์สองมาวะ
ฮะ
กู
อาสามสองอาสามสอง
กู
ใครเลือก
นี่นี่พี่เลสพี่เลสนี่ดูดูคันข้างหน้านี่คันหน้าคันหน้านี่รถใคร
แน่ใจ แน่ใจใช่ไหม
ไม่รู้อะ
นี่นี่เอาเทเลดอมเอาเอาคันนี้มาแทน
โอเค กู
มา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 เอารถเอา
กูเราจะ
ชายมานั่งกับพี่ชายมานั่งกับพี่ชายมานั่งกับพี่เร็วกว่า
รถ เออเดี๋ยวโทษทีโทษที มาอ่ะไปกับพี่เบสก็ได้ทิ้งรถพรรคก้าวไกลไปที่นู่นก่อน
ไอ้จริงมันก็รีบเกิน ไปมาไปที่ไปที่นู่นกันได้หมดเลยไป
เจน
ว่าไงพี่ว่าไงตามไปตามตามไปตามไป
ที่ โอเคที่เหลือแยกย้ายกันเลย
ทิ้งรถทิ้งรถส้มไว้ก่อนนะฮะ บายบายฮะ จะต้องจบกี่นาทีวะ
ไม่ลืมหมดละไอ้ลืม
ไม่ไม่มันไม่มีมันไม่มีเวลาบอกพี่
โอ้
ไม่เราไม่เราลืมหมดแล้วไงเราลืมไอ้ complete ไอ้นั่นไงมันต้องทำเท่าไหร่
อ๋อไม่มีบอกเหมือนพาโย
ไม่เป็นไรไม่มันมีแหละแต่เราไม่รู้
อ๋อมีแต่ไม่รู้
ลืมไปแล้วไง
พี่เลสพี่เลสที่แน่ๆไอ้อเวนเจอร์พยายามอย่าให้พัง
จ้า
คือต้องรักษา damage ไว้อะ
โอ้โห โอ้โหชิบหายละ
นี่แหละอือฮึ
ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่เราห้าม fail นะ
ห้ามเฟล
อ้าว
ห้าม fail เอาห้าม
เจน
fail ก่อนเลยอันดับแรก
เจน เจนตามกูไม่ทัน
ทัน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 อยู่ทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยขนาดขับ อาร์ สามสองแล้วเนี่ย
ไอ้รถไอเจมันแต่งสุดหมดยังวะใส่เครื่องยนต์สุดหมดยังเปรี้ยวไฟ
ขาด
ยังยังยัง
ไม่สุดไม่สุด
สุดเลย
ไม่สุดยังไม่สุดยังไม่สุดยังไม่สุด
ยัง ยังไม่ ถ้าจะสุดแต่ต้องเร็วร้อย
เออ
ยังไม่สุดกันแต่ละคันเนาะโอเคไป
แต่ อาร์ สามสองนี่สุดหมดแล้วไง
อืม ไป
ขับ อาร์ สามสองลุยลุยทะเลทรายวัตถุฟัก
หารถ
ฮะพี่เลสไปฝั่งทะเลทรายเหรอ
ทีมทีมดำน้ำ
มัน
ทีมแอร์
ไปหาอเวนเจอร์ไง
อยู่ที่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ร้านปืนตรงไอ้นั่นปะ
ไม่รู้อ่ะคือตาม จี พี เอส เนี่ยตอนเนี้ย
ของผม จี พี เอส มันไม่ขึ้นไงของผมมันขึ้นสตอมเบิร์กเลยไง
ก็ใช่ ก็ตามตามนี่ไปอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนพอดีดีนะนั่งไอ้ขับรถไอ้ติดเจ็ตอยู่เนี่ย
อ๋อไม่มีปีกเหรอวะ อ๋อใช่
บ้าเรารถรถเรามันดำน้ำมึงอะไรลืมอีกแล้ว
เอ้ยไม่ลืมหรอกคันนี้ไม่ลืม แต่
คันนี้ไม่ลืมแต่เมื่อกี้
แต่มัน
นั่งนั่ง
มึงว่าไม่ไม่รถไม่มี
นั่งปั่น
ไม่เหลือดิ
ปีก
นั่งปั่น
ไม่เหลือดิที่บอกว่าไม่เหลือไม่ไม่เหลือดิไอ้เหี้ย
นั่ง ไม่เหลือ
เคยขับ
ไม่เหลือไม่เหลือรถ
เคยขับมาอยู่
รถอะไม่เหลือไอ้เหี้ย
เคย
โอ้
คน
โอ้ยรถไม่เหลือ
รถไม่เหลือ
พังนะครับบอกเลยนะบอก
เฮ้ย
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็ดห้าศูนย์รับให้ไหวนะฮะผมผมห้าห้าศูนย์นะฮะพอดีเพิ่งเปลี่ยนจาก
เฮ้ยพี่เลสที่เดียวกัน
ห้าศูนย์ เอาไปจุดเดียวกัน
อ้าว อ้าวหวัดดี
พี่เลสที่เดียวกันพี่เลสมาตรง freeway กับผมก็ได้
อ้าวหวัด อ้าวหวัดดี
ทาง freeway ใกล้กว่า
ไม่ไม่รู้ไงก็ มึงไม่บอกกู
ผมยัง ผมยังจำแม่นอยู่เลยผมยังจำได้อยู่เลยมันที่
วัดเดอะ
ดันดันถนนใหญ่มา
เดียวกัน ไปชายปะคนละคนเฮ้ย
คนละคัน
นั่งกับพี่เพราะมันมีคันเดียว
เอามีคันเดียวเออไป
เออ
ฮัลโหลบอย
เอาเฮ้ย
ไอเจมไอส่วนเจมเจมรีบมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามากันที่ครบก่อน
สตาร์ทเครื่องรอ
ส่วนเจมไปที่ไปที่ท้ายไปที่ท้ายท้ายเครื่องบิน ไปนั่งไปนั่งเครื่องเล่นเกมอ่ะแล้วยิง missile เอา
ไอ้เหี้ยขนาดก็เลยเก็บด้วยสัตว์สุดยอดเลยเหี้ย
อารมณ์
เคยเรียง
ประมาณนั้นแหละเครื่องเล่นเกมอ่ะ
วันนี้นะครับเราก็ขับรถเอ่อครึ่งเฟอร์รารี่ครึ่งคูทัชนะฮะ
ก็เชียร์แล้ว
เราจะดำน้ำไปด้วยกัน
อ้าวแล้วคันนี้ดำน้ำได้เหรอ เอาไม่ได้
อ้าวดำได้ดิ
อ๋อดำได้
โอเคเรียบร้อย
ถ้าถามว่าสตอมเบิร์กอะสตอมเบิร์กมันก็
ใจเย็น
มันก็ดี แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงก่อนที่ยังไม่มีไอโยอันนั้นอ่ะอันนั้นอะคุ้มอยู่
คุณเป็นยังไงถามจริง
ดำไงวะเดี๋ยว
ก็มันก็มันดำน้ำได้ไงมี missile ได้
ว้าว
อ๋อ
กูยิงเครื่องได้ป่าวะกูยิงเครื่องบินได้ป่าวะไอ้เหี้ย
ไปใช่ปะ
เออ
เจมเจมเจมรอรอรอฮออ่ะเปลี่ยนมุมกล้องเอา เออเออเชี่ย
ชิปริฟเวอร์ติง
บอกเลยว่าอเวนเจอร์จะถูกลงนะ
ครับ
ไม่ประเด็นคือพี่เล็กไม่พากูปวดหัวไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เอ๊ะพี่เล็กหรือพี่เบสปะน่าจะพี่เล็กแหละ
แต่ข้อเสียแต่ข้อเสียของสตอมเบิร์กคือไม่เหมือนเธอไม่เหมือนเทอราโดเทอราดอ เพราะไม่มีเพราะไม่มี
กระโดด
อ๋อ
เจ็ตครับ
ตื่นตื่นตื่น
แป๊บนะ
เดี๋ยวมึงดิกำลังดำอยู่เพราะว่าทำไมทำไมดำไม่ลง ใช่
ว่า
ชุดเกราะมีนะ
มีมีมี
ชุดเกราะใช้เออใส่ไปอยู่
ใส่
เฮลโลบอย
ไปถึงอ่ะใช้หาหาที่หลบไว้หาที่หลบไว้อย่างเดียว
อ๋อ cover ไว้อย่างเดียวแล้วไม่ยิง
พี่เลส ช่วงท้ายอ่ะมันจะมีช่วงช่วงที่ผมจะว่ายน้ำออกมาพี่เลสหาที่หาไปจอดอยู่ตรงฝั่งก็ได้ มารับผมอ่ะ
วอเอเอวอเอเอวอเอ
เออเงียบก่อนใครเข้ามาก็เงียบก่อนนะครับ
อ่าออกกันซะแล้ว
วอเอเอวอเอเอวอ
โฟกโฟกเกมก่อนโฟกเกมก่อน
ง่ายๆนะปิดเสียงจบ
อ๋อ เรือดำน้ำอ่าเข้ามาเลย
เออชายไม่ต้องชาย
ทำไม
ตอนแรกนึกว่ามันจะให้ยิงไอ้มิดลูก missile ก่อนไม่ใช่ชายถือลูกซองไว้
แบบแบบแบบลูกซองลูกซองไอ้นี่ปะ
อืม
เจมส์ชิบหายแล้ว
ลูกซอง heavy shotgun
เอ้ยมามาแล้วมาแล้วมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา
เจมส์ฮอมา ฮอมาเจมส์ฮอมา
อยู่ไหน อ่ะ
ชาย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 อยู่หลังพี่ไว้อยู่หลังพี่เว่งเดียว
ไม่ประเด็นคือกูไม่เห็น
มันอยู่มันอยู่ด้านขวาด้านขวาของฮอด้านขวาของเอเวนเจอร์
ชาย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 ช่วยยิงหน่อย
เดี๋ยวแบบ
ช่วยยิงช่วยช่วยพี่ยิงหน่อยก็ได้
แล้วก็อยู่ด้านซ้ายด้านซ้ายของเอเวนเจอร์
เดี๋ยวแบบแบบไปช่วย
ช่วยพี่ยิงหน่อยก็ได้
แล้วก็ยืนด้านขวาด้านขวากำลังมา
อีอะกู
ใช้ใช้ใช้ถือถือปืนปืนกลหน่อยก็ได้ใช้ถือกลหน่อย
ด้านขวาใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยไหนวะ พี่ไหนวะ
ถือผิดพื้นเออถูกแล้วถูกแล้ว
ด้านขวาด้านล่าง
อ่ะขวาละโอเคเจอละ
แต่
โอเค
ด้านซ้าย
โอ้ลูกซองลูกซองก็กระเด็นอยู่นะ
ซ้าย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 ไหม
ซ้ายด้านซ้ายไกลอยู่ แต่เรา
เออแชร์แชร์แชร์ถือปืนกลไว้
ระยะ นั่นแหละ
ดีอะได้แหละ
นี่
โอเคแชร์ถือกลไว้นะ
กูชอบอ่ะไอ้เหี้ย
เออถือไว้ถือไว้
ด้านด้านขวา
เพราะว่าลูกซองพี่เผื่อมันยิงไม่
ขวาด้านล่าง
ขวาล่าง
เดี๋ยวมันหมดเหรออ๋อ
โอเค
โอเคตอนเนี้ยจะมีซ้ายสองลำกับขวาหนึ่งลำ
เดี๋ยวจะเช็คก่อน
ขวาจะอยู่ด้านล่าง
กูว่ากูเอาขวาก่อนขวาก่อนก่อนเอาขวาอยู่ล่างเหรอ
ขวาอยู่ล่าง
แชร์แชร์แชร์อยู่หลังพี่แหละเพราะว่าเพื่อความชัวร์
ไหนวะ
อู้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 
เอาไว้ยิงยิง ด้านด้านซ้ายสองลำระยะเดียวระยะ
โอเคแม่น
โอเค
เดียวกับเรา
โอเค คุ้มกันอยู่
โอเค
มาแล้ว
แล้วก็อันนี้น่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็มชุดก่อนแป๊บนึง
อีได้เลยได้แล้วได้แล้ว ไหนวะ
ด้านหน้าด้านล่างใต้ตีน
ไปไปไป
โอ้ยขับโคตรเอียงเลยไอ้ห่าเอ้ย
เออ
ไม่ไม่กูพยายามหลบกระสุนด้วยไง
เฮ้ยข้างหลังเลยข้างหลังเลยปะ
โอเค
ด้านซ้าย
เดี๋ยวเรามาข้างหลังก่อน
ซ้ายสองลำไปมึง
You Mister Hertz people? He promised me passport and job in Vale of Silicon.
เอามาช่วยมาช่วยนี่
ช่วยตัวประกัน
เออมาช่วยไม่
อ่ะ ช่วยใครวะ อ๋อ
ปรับโหมดแป๊บนึง
เคใช้ปะเราเดินกลับเข้าไปข้างบน
เพิ่มให้เป็นเป้านิ่ง
All right, go to the bridge.
ชายอยู่หลังพี่ไว้อยู่ หลังพี่อย่างเดียว
Network runs through point on center console.
อู้ชายโดนกู
เฮ้ย
เออ อู้กูดูอู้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 มันหมดมันหลบมันหลบ ชายยิงไว้เออชายยิงไว้
เฮ้ยตายอยู่ตาย
ไม่ประเด็นคือผมยิงไม่ใช่หรอก
สองตัว
โอเคอ่ะ
Mister Hertz still
ไม่ไหวละถือถือ
มัน
พี่ผมแงนไม่ได้ผม
ถือ
I American now.
แงนไม่ได้ พี่ประเด็น
โอเค
เปลี่ยนมุมกล้องดิเปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องได้
หลบหลบมันอยู่หลบมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่เดี๋ยวพี่เอ็มชุดกรอบนึง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยมี
โดน
ฮอมัน
ใครมี
บ่อย
ไปแล้ว
ใครมีกอเยอะก็ใส่ไปเลยไปแล้ว
โดนบ่อย โดนบ่อยแล้วเกินเว้ย เอ้ยเล่นลูกซองดีกว่าวะ
ระยะนั้นลูกซองอยู่แล้ว เห็นผล
เฮ้ย เกาะ
ตอนแรกอ่ะตอนแรกว่าจะเล่นกลแหละต้องเล่นลูกซองดีกว่า
ลูกซองสุดพอ อ่าโอ้โหเหี้ยด้านขวาเต็มเลย
เกาะใส่แล้ว
ชายบนหัวชายบนหัวระวังบนหัว
ไหนวะ
อยู่ด้านล่างเราหมดเลยเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นพี่ไม่เห็นอ๋อคุณใครกูเจอละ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 
โอ้โหมันบินใกล้กูเลยเดี๋ยวก็ได้มัน
อุ้ยเกือบตายแป๊บนึงชายนึงนะ
เออ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไม่อยู่ซ้ายละ
ประตูเคลียร์
เล่นเล่น Doomday พูดเลยว่าเปลืองชุดเกราะมาก
เปิง
เดี๋ยวนั้นมันอยู่เหนือหัวเราเป็น
เออบังบัง
เอาชายผิดที่
อ่าถูกเปล่า
โอ้ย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 กูโดนละ
ทางออกมันต้องอยู่ข้างบนดิ นะ
ไม่โดน
มันอยู่ใต้
เออเดี๋ยวนะบันไดขึ้นอยู่นะวะชายชายเมื่อกี้เดินไปทางไหนวะ
มันอยู่ใต้ติ อ่า
เดินไปขึ้นไปข้างบนคือผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดี๋ยว
ไม่ เมื่อกี้เดินไปทางไหน
อ๋อให้ให้มาห้องห้องนี้เออห้องนี้ห้องห้องควบคุมเนี่ย
อ่า
อ๋อต้องอ๋อขึ้นบันไดไปอีกอ๋อเออว่ะ งงทาง
ใช้กล้องใช้กล้องถ่ายรูปอะไรเนี่ย
อยู่อยู่ใต้ยังอยู่ด้านล่าง
เออถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้นั่น โอเค
ไหนมีอีกปะ
มา
อะไรวะ
ขี่ชิบหายเลย
ปลั๊กคอนโซลอะไรของมันวะ
ให้มันให้มันมาใกล้ๆกันเราก่อนให้มันมาใกล้ๆเราก่อนไหนวะโอเคกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกู
มันอยู่มันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอ
Wait a minute!
แล้ว
Wait a minute!
นี่ ไงเหี้ยโง่
Wait, wait!
ใจเย็นก่อน
Can we calm down for just one minute?
ใจเย็นก่อน
For less than one minute!
ไอ้
ไม่ไม่
ไหนวะ
You
ฮอมันเยอะไงตอน เนี้ย
เออประตู
look very much like you have
เออ ห้องมันเยอะ
ก่อน
wrong end of shit. You've got stuck in the stick. You're up creek with paddle of crap.
เนี่ยกูเจอละกูเจอละกูเจอละพี่เล็ก พี่เล็ก
Look, look. I, how you say it?
นิ่งแล้วนิ่ง แล้วนิ่งแล้ว
I'm here to help.
นี่อะได้แล้ว
ด้านล่างด้านล่างหนึ่ง
No, kill me all you like.
ข้างบน ฟังฟังฟัง air support เป็นไงบ้าง
Listen, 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 listen.
กำลังไหวเยอะ
ยิงมันนิดหน่อย
เอากดกดอะไรกันเดี๋ยว
ไม่มันกดระบบไอ้นั่นไง reset
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้นี่มันต้องคุยกับลำโพง
Sure,
ด้าน
I would like to
มาละมาละเอาหันให้ละ
destroy America, control Russia, and destroy fabric of civilization as we know it.
เฮ้ยแซกโอ้ โหชนกู
But these are all
มันชน กู
ไหนวะ
piping dreams.
ไหนวะ
ไม่ไม่แซกมัน
I am here to help solve
กระเด็นชนกูอันนี้ไงมาละ
เนี่ยนี่มันก็คุยกับลำโพงอีกนะเนี่ย มันคุยกับลำโพง
You!
แป๊บแป๊บ
You
แป๊บแป๊บแป๊บ
a real problem! You're doing
คุยกับลำโพง
เอ
dirty work
อ
for Avon Quartz
อืมคุยกับลำโพง
and his machine Cliffy.
แล้วใครมันคุมลำโพงวะ
เลเตอร์มั้ง
โอ้โหไออันนี้บินมาไกลเลย
ประเด็นคือไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่
Oi,
กู
now,
อี
listen,
เออ
เออแซกแซก แซกมันจะชนกูแซกมันจะ
think about it.
ชนกูมัน
If you let
จริงเหรอ
มันมันมันไม่ชอบกูมันเกลียดกู
เดี๋ยวขอ
insecure little egomaniac
ขอดูบุหรี่สักมวนหนึ่งก่อน
play God, then fake human brain he builds will be brain
ฮอมันไม่ชอบกูมันเกลียด
of insecure
ไป
กู
little
มามาเรื่อยๆมามาเรื่อยๆ
ขอไปสำหรับการ
egomaniac.
มามาเรื่อยๆมามาเรื่อย
การที่ดู cutscene แล้วผมไม่รู้แปลภาษาอังกฤษนะครับ
My scientists have studied
<laughs> บางอันแปลได้บ้างบางอันแปลไม่ได้บ้าง
Clifford.
อันเดียวกันโอ้โหโอ้โหอันนี้ใกล้อันนี้ใกล้
ออฟฟอร์ด แม่ง
ๆไหนวะอ๋อเดี๋ยวโอเคกูเจอแล้ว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 
Exactly. And him and Quartz want us to kill each other. Hmm.
I don't believe a word of it.
Well, how do I make this up?
อ๋อ ระวังพี่เล่นระวัง
อ่ะหาให้ละ
มีอีกป่ะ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 มีอ่ะเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณไซโฟนิส
เดี๋ยวพี่ชายกูไม่ได้ช่วยเหรอวะพี่ชายกูอะ
เข้า cutscene อยู่
เขา cutscene อยู่มันอยู่ด้วยกันพี่มัน
อ๋อ โอเคโอเค โอเคเรียบร้อย
อันนี้กำลังยิงกันยับเลยเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมีช่วงหนึ่ง
Yes, we're in charge. Me and my dad.
นี่ไง เฮีย
We're in charge.
เฮ้ยแซกแซกแซกมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This
ชนกูมันไม่ชอบกูมันเกลียดกู
ไหนวะไหนวะ
submarine will self-destruct in
ซับมารีน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอเคโอเค
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม อยู่แต่มุมนั่นแหละ เออนั่นแหละอ
Scuba get my hatch over there.
ยู่แต่มุมนั่นแหละ
I have secret escape pod.
สกูบาอีกไม่กี่พัง
Good luck!
เอาหนีเหรอ
ฮะ
โชคดีโชคดีพี่เลนมาเตรียมมารับผมได้เลย
เอาหนีเอา เตรียมรับเลยเร็ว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 
ตรงไหน
ไปไปหาฝั่งไปหาขึ้นฝั่งอ่ะ
อ่ะ
ไปชายไปตามพี่มา
ไหนวะ
ขึ้นบนบกเหรอ
นี่นี่ตามพี่ตามพี่กลับมาตามพี่
สวย
โอ้โห
นี่มามาตามพี่มาตามพี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดวีกันเปลี่ยนมุมมองกัน โอ้โห
นะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจมส์เจมส์ยิงฮอไปก่อนยิงฮอไปด้วยแล้วก็ให้พี่เลสขับ
กำลังกำลังยิงกำลังยิงกำลังยิงอยู่กำลังยิง
โอ้โหสะเทือนสะเทือน สะเทือน
อย่าบอกว่าฝนตกอ่ะ
เออน่าจะฝนตกเลย
เนี่ยพี่เลสพี่เลสจอดจอดตรงปลายนั่นอ่ะปลายนั่นเลยอ่ะ
มาขับ กำลังลงอยู่กำลัง
ค่อยๆ drop ลงค่อยๆ drop ลง
ค่อยๆอยู่แล้วใจเย็นเป็นคนใจเย็น
โอเคโอเคเจมส์เคลียร์ฮอหมดแล้ว
โอเค
อาชาเราเราต้องเราต้องรีบว่าระหว่างรอพี่เลสลงลงลงเอาอเวนเจอร์ลงมาจอด
อืม เอาแล้วเราจะต้องอยู่น้ำอีกนานไหมเนี่ย
นี่ถึงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องอยู่แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อไม่ไป
เออไป
ขึ้น
ไปไปขึ้นบก
โอ้ย โคตรรันทดจริงๆว่ะแต่ละอย่าง
เดี๋ยว Act สามอ่ะบอกเลยชายต้องหาเวลามาเยอะพอสมควร พูดจริง
ความเป็น
ชายชายมาเยอะ
ออกกำลังมา
ใครใครเขายิงนะไอ้เจมส์อย่าพึ่งดิเหี้ย ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์ กูก็ดูชายชายเข้าท้ายเข้าท้ายเข้าท้ายเรือนะไอ้เข้าท้ายเครื่องบินนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคป่ะเราไปเราไปนั่งกดเล่นกัน
ทำอะไรฮะ
คนละจอเลยยิงฮอสิครับ
อ๋อ
ไปช่วยกันยิงฮอเร็ว
เอายิงให้ช่วยกันยิงช่วยกันยิงไอชิปหน่อย
เออ
เร็วๆมาแล้วนี่
ไปช่วยกันยิงฮอเร็ว
อ่ามา เอส อี มาเลย
อยู่ด้านหลังหมดเลย คนละจอคนละจอ
มาคนละจ้ะ
ยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำพวกกูยิงกระหน่ำ
จริงจะ
ไม่ใช่ว่ากระสุนกับกระสุนจำกัดอะ
โอ้โอ้
ไอ
พี่ไม่เอาไม่เอานะ
ไอไอเจมเจมเจมปืนเจมอยู่ข้างบนใช่ไหม
ไอ้ยผมอยู่ของบนก็ได้นะเอาตรง
ไม่ก็ไม่แต่ปืนพี่อยู่ข้างล่างไง
โอเคโอเคผมน่าจะอยู่ข้างบนแล้วแหละข้างบนหรือข้างล่างวะ
โอเคใช่ อยู่ข้างบนแหละ
โอเคผมข้างล่าง
เพราะว่าเพราะว่าปืนปืนพี่มันอยู่ข้างใต้
อยู่ไหนวะ
เออข้างล่าง
ไอตรงนี้เลยไงไอตรง
ตอนนี้คือเออข้างล่างข้างล่างตอนนี้อยู่ข้างล่าง
ดูแลไอ้กล้องพี่อ่ะมันอยู่ตรงไอ้นี่ตรง ตรงที่ตรงตรงที่ขึ้นขึ้นท้ายท้ายเครื่องบินอ่ะ
เออ
ของเจมของเจมมันคนเดียวไงเพราะว่ามันสลับกล้องก็ได้
ไม่ผมอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ไม่ปกติอ่ะไม่แต่ก่อนอ่ะก่อนตอนที่เจมอยู่คนเดียวอ่ะก็คือมันสลับกล้องได้ไง
ใช่มันสลับได้ตอนนี้ก็คือสลับได้
เออแต่ตอนเนี้ยพออยู่หลายคนแล้วมันสลับไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครเขายิงวะ
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงว่าเกินพี่
ไม่เขา เขาอยากเขาอยากลองปืนเนี่ย
เออลองปืน
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวซื้อให้ไม่ใช่หรอก อยากลองใช่ไหมเดี๋ยวกูซื้อให้
อเวนเจอร์จะถูกลงเหลือจะถูกลงเหลือเท่าไหร่นะน่าจะหลักหลักแสนป่ะ
น่าจะ ไม่รู้ต้องดูก่อนนะ
ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นนะหลักแสนอยู่ หรือเปล่าวะหรือว่าตาฝาดวะ
ไอ้ไอ้ เฉียแม่ง
บอกเลยว่าไฮแอคเนี่ยคือยากที่สุดคือปล้นปล้นไอ้นี่เนี่ยแหละเนี่ยปล้นอเวนเจอร์เนี่ย
ช้าๆหาที่ซ่อนกันว่อนเลย
เออหาหาที่ซ่อนกันว่อนอ่ะ แล้วอีกอย่างหนึงคือตอนปล้นไม่ได้ปล้นง่ายๆนะไฟดับก่อน
ดับไฟด้วยไอ้เฮียเฮ้ย
มันต้องดับไฟด้วย
ปิด ปิดประตูตีแมวอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
เออ
นี่ โอ้ยกูวินหัวไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ได้โค้งสวรรค์ซะหน่อยยืนหัวได้ไง
มึงไอ้เจมึงมึงหมุนกล้องนี่แล้วมึงไปทำอะไรมัน
ไม่ไม่ได้หมุนตอนนี้มันคือไม่ได้หมุนตอนนี้คือไม่ได้หมุน
F
โอเคพี่เลี้ยงลงจอนเนี่ย
มันลงช้ามากเลย
อ๋อลืมไปอเวนเจอร์อเวนเจอร์มันต้องเข้าข้างใน
มัว
ใช่แต่ว่าแล้วก็มันลงช้า
เอ้ย เล่นกันเสร็จยังวะ
โอเคแล้วก็นี่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทำไฮนี้โดยไม่ fail เออ คือถ้าเราเอาง่ายๆนะถ้าเกิดคนเก่าอ่ะถ้าเกิดเล่นไฮเนี่ยบ่อยอ่ะคือยังไงอ่ะรอบหน้าเราต้องไม่พลาดแน่
อืม
เพราะเพราะว่าถ้าเราเล่นมานานเราต้องรู้แล้วไง
ไอ้ประหลาดจริง
คนอื่นจะรู้แต่กูกลัวอืมไม่
ๆไม่รู้
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ทยอยทยอยให้รับรู้ไปไงว่าไฮนี้ต้องทำอย่างนี้นะอะไรต้องทำอย่างนี้นะอะไร
อ่ากูอ่ะจอดที่ลมให้อย่างดีอ่ะ
อ่าโอเค จอดนิ่ม
แล้วก็นิ่มแล้วก็นิ่ม
ๆกำลังบังคับปืนเล่นมันๆอยู่เลย
ไอ้เหี้ยมึงหัวแม่ง
ไม่กล้ากด F ออกไงเพราะว่าเดี๋ยวกด F มันเหมือนจะบั๊กตอนตอนเกมเจแรกๆอ่ะ
ไม่ไม่เคยกดแล้วเคยกดแล้วเคยกดแล้วไม่หมดไม่โกไม่หัน
ไม่เจมแต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนมันบั๊กไง
My whole life, I have
คือกด F ปุ๊บมันเราตัวเราแม่งเด้งออกเวนเจอร์เลย
doubted and loathed and acted
ยังใส่ตีนเป็ดอยู่เลย ไอตีนกบ
เออตีน ตีนกบเหมือนเดิมเว้ย
I decided to be nice to someone. It turns out he wants to destroy humanity!
เลตเตอร์เป็นแล้ววะ
Fault. My career is ruins.
หัวร้อน
Ruins!
Our planet will be in ruins, you fool, if we don't
เริ่มรู้เริ่มรู้เลยว่าไอ้เนินหักหลัง
All your
คนใส่ขาสั้นน่า
อืม
systems!
ตีก้นมากเลยเว้ย
Then you can do exactly what you have to. You have my authority.
ไอ้นี่เหรอไอ้ผู้หญิงเสื้อ
Get paid? Paid?
เสื้อกลมเลยสีกลมเหรอ
Yeah, call it a pension contribution.
ใช่ใช่ใช่
Of course,
อ๋อ
ขาสั้น เนี่ย
significant ones.
All right, then get this clown out of here. For all I know,
โชว์โชว์ขาอ่อนก็ไม่บอกนะ
bugged all to high hell, and you don't even know the bugs exist!
Good luck.
เลตเตอร์ไงเลตเตอร์
We don't need luck.
เลเตอร์ยังเชื่อใจได้
ตอนตอนนั้นตอนตอนคลิปตอนก่อนนู้นน่ะนั่งบ่นเดี๋ยวตกลงเลตเตอร์ขามึงดีหรือขามึงไม่ดีวะหรือขามึง logic วะ
The facility. I'll be in contact when I have a plan.
ขับรถได้
เออ
ขับเกียร์ออโต้เว้ย
ดีจริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราดูตอนท้าย
อ๋อได้ได้ไอ้นี่ละอะไรวะ achievement น่ะ
เอา เขาได้ achievement แล้วของพี่ยังไม่ถึงเลย ของพี่เพิ่งจะเพิ่งจะถึงเลตเตอร์ขึ้นรถเอง
แบ่งสามสิบห้า
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
สี่แสน
โอเคมาเรามาดูบทสรุปกันหลังจากที่เราทำแล้วไม่
อ้าว
fail
สองนาทีสิบวิเลย
ไม่ใช่
damage ฮะ
ไอเจแพตินัม
ไม่ใช่เพิ่ม
เหลือ
อ๋อไอเจ
damage
น้อยลง
แพตินัมเพราะว่ามันยิงฮอไอเจมแพตินัมเพราะยิงฮอเออมันยิงบ่อย
ยิงบ่อย
elite ไม่ผ่าน
เฮ้ย
ไหนดู Elite ดิ Elite เป็นไงบ้าง Elite
ผ่านครั้งแรกใช่ไหมเพิ่มไหม
Elite เลยมาสองนาทีเลยนะเลยสองนาที
เลยมาสองนาที
เอ้ย โอ้
โอ้
แล้ว
พอๆ
โห
ก็ ลด damage
อเวนเจอร์อเวนเจอร์พังอเวนเจอร์พังไปเยอะมาก
เวลสี่สี่จ้า
ก็นั่นแหละคือมันด้วยความที่ว่า
เอ้าเปิดมา Rockstar saving fail
อ้าว save fail อีก
ของวิลเล็กขึ้นปะ saving fail
ไม่ด้วยความที่ว่า ไม่ด้วยความที่ว่าเข้าใจไหมด้วยความที่ว่ามันมันมาโถมอ่ะมัน หนัก คนละ ออกเขตไอ้ submarine ไอ้ submarine ไม่ได้แล้วก็ต้องจอดนิ่งๆอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ อือฮึ
โอเคผ่านแล้ว
ถ้าออกเขต
โอเค
จ้า
มันก็นั่นแหละ
อือฮึโอเคก็ถือว่าทำ
คุยคนเดียว
Act สองโดยไม่ fail
ก็เกือบไปแล้วนะ
เราเล่นมาหลายรอบเราเราเราต้องเราต้องเล่นถ้าเราเล่นมาหลายรอบอะคือเราต้องคิดแล้วว่าต้องไม่ fail แน่นอน
อืม
เดี๋ยวดูดิว่า
เยอะ
act สุดท้ายเนี่ย act สุดท้ายเนี่ยดูดิว่าครึ่งชั่วโมงจะอยู่กันหรือไม่
น่าจะไม่
act สุดท้ายบอกเลยนะว่าต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า act สุดท้ายอะมัน เยอะมาก
อ่าครับ
จริงๆ
คุยเรือนี้บักส้มอยู่ไหนวะเหี้ย
ที่แน่ๆที่แน่ๆ
เดี๋ยว
act ที่แน่ๆ
สม
act สุดท้ายนะครับก็คือ mission time อะของ act สุดท้ายก็คือต้องทำให้ทันภายในครึ่งชั่วโมง
โอ้ยสามสิบนาทีว่า
ไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้นี่อันนี้อันนี้เหมือนกับคายโยไม่มีผิดเลยนะฮะก็
พี่เลพี่เลสจะพูดเลยว่า achievement สุดท้ายอ่ะมี มี mission time ครึ่งชั่วโมง ไม่ hack fail แล้วก็ headshot headshot ร้อยห้าสิบคน
headshot ร้อยห้าสิบหัวบ้า จะหาเวลาว่าง
แล้วก็ nobody get wanted ด้วย เออ
ถ้าพูดสักขนาดเนี้ย Survivor ว่ะวะไอ้เหี้ย
นะแต่ไปเพื่อนก็ล่ะ
แล้วแชร์มาปิดคลิปเลย
ไอ้เหี้ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นไปอันนี้น่าจะ stage ไหนแล้วเนี่ย stage สองหรือ stage สามหรือ stage หนึ่งอยู่
Act สอง Act สองเดี๋ยว
ประเทศสอง
อ๋อยังเป็น
คลิปหน้า Act สุดท้าย Act สุดท้ายละ
อ๋อโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาเล่นแบบปั่นปั่นเฉยๆนะฮะว่า ในแต่ละไฮเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง KCRL Racing และก็ช่องในเครือนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของพวกเราอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ